สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DS Channel นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเฉียวฟง บุรุษที่สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นครับ ส่วนจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น เรามาฟังกันเลยครับ เฉียวฟง หนึ่งในพระเอกที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ในนิยายกำลังภายในของท่านกิมย้ง เขามีบุคลิกเข้มแข็ง เปิดเผยห้าวหาญไม่กลัวฟ้าดิน จิตใจกว้างขวาง มีฝีมือสูงส่งล้ำเลิศ เป็นลูกผู้ชายอย่างแท้จริงครับ แต่เขาต้องพบกับชะตากรรมอันพลิกผันที่เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตอันรุ่งโรจน์ของเขาไปในอีกแนวทางหนึ่ง โดยมีเนื้อหาที่เข้มข้นและบีบคั้น ทำให้เป็นตัวละครที่น่าจดจำของผู้อ่านตลอดกาลครับ เพราะเมื่อตอนที่เฉียวฟงอายุ 30 ปี เขาเป็นประมุขพรรคกระยาจก แต่เชื้อชาติแท้จริงเป็นชาวซิตัน มีรูปร่างสูงใหญ่กำยำ ไหล่บ่ากว้าง หน้าสี่เหลี่ยม คิ้วดกหนาตาโต จมูกโด่ง ปากกว้าง ใบหูใหญ่ สีหน้าเหี้ยมหาญองอาจ ประกายตาเจิดจ้าดุจสายฟ้า ที่หน้าอกยังสักรูปสุนัขป่า อ้าปากแยกเขี้ยว อย่างดุร้าย อันเป็นสัญลักษณ์ประจำเผ่า ความโดดเด่นในบุคลิกของเขานั้น เป็นที่เห็นได้อย่างชัดเจนครับ ดังในความตอนที่ตวนอี้พบกับเฉียวฟงเป็นครั้งแรก ตวนอี้พลันคิดในใจว่า เขาเป็นชายฉกรรจ์ที่เข้มแข็งยิ่งนัก นี่คงเป็นชาวเหนืออันโออาอาจหาญไม่ว่าแดนกังหนำหรือประเทศใต้หลี่ล้วนไม่มีบุคคลเช่นนี้ เปาปุกตั้งก็ประโคมโออาว่า คุณชายมู่หยงที่เข้มแข็งองอาจแล้ว เมื่อได้เห็นชายฉกรรจ์ผู้นี้ จึงคู่ควรรับคำว่า เข้มแข็งองอาจอย่างแท้จริงครับ เฉียวฟงมีจิตใจเข้มแข็งมาตั้งแต่ต้น นิสัยเปิดเผยห้าวหาญและมีคุณธรรม อีกทั้งยังชื่นชอบที่จะคบหาชายชาตรีที่มีความกล้าหาญองอาจ เขาโปรดปรานในการล่ำสุราเป็นที่สุด และสามารถดื่มติดต่อกันได้ 40 ถึง 50 ชาม ดื่มสุราจนเมามายส่วนหนึ่ง จะเพิ่มกำลังวังชาส่วนหนึ่ง เฉียวฟงจริงๆแล้วแซ่เซียวครับ เป็นบุตรชายของเซียวหยวนซาน ซึ่งเป็นชาวซิตัน เมื่อตอนเขาอายุได้1 ขวบ บิดามารดาได้พาเฉียวฟง เดินทางไปบ้านของยายเพื่อร่วมงานเลี้ยง แต่ระหว่างทาง พบกับการซุ่มโจมตีของชาวซองที่นอกด่านงั่งมึงกวน การโจมตีครั้งนี้เกิดจากความเข้าใจผิด ผู้นำขบวนโจมตีได้รับการแจ้งข่าวสารจากสหายท่านหนึ่ง ซึ่งมาทราบในภายหลังว่าเป็นข่าวลวงครับ โดยเขาได้รับแจ้งว่าจะมีนักรบชาวซิตัน เดินทางไปช่วงชิงคัมภีร์ที่วัดเส้าหลิน ผู้นำขบวนจึงรวบรวมผู้กล้า เพื่อมาดักลอบทำร้าย จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้มารดาของเฉียวฟงเสียชีวิตครับ อีกทั้งบิดาของเขาก็กระโดดลงเหวไป และเหลือทิ้งไว้แต่เพียงเฉียวฟงที่ยังแบเบาะ ผู้นำขบวนซึ่งก็คือเจ้าอาวาสวัดเส้าหลิน ไม่อาจหักใจลงมือกับทารกที่ไร้ความผิดได้ และรู้สึกสำนึกผิดต่อโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้น จึงตัดสินใจเลี้ยงดูทารกนี้ โดยไปฝากไว้กับเคียวซาคุย สองสามีภรรยา ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ข้างเนินเขาด้านทิศตะวันออกของยอดเขาเซียวซิกฮง มณฑลห่อหนำ เป็นผู้อบรมเลี้ยงดู เสมือนเป็นพ่อแม่แท้ๆ โดยไม่บอกความจริงให้กับเฉียวฟงรู้ครับ แม้บ้านจะอยู่ติดกับวัดเส้าหลิน แต่เฉียวฟงก็ยังไม่เคยขึ้นเขาไปที่วัดเส้าหลินเลย ทว่าเมื่อเขาอายุได้7 ขวบ เฉียวฟงออกไปหาเกาลัดที่ภูเขาเซียวซิกฮง และบังเอิญได้เจอกับสุนัขป่า ซึ่งในตอนนั้นก็ได้ปรากฏหลวงจีนเส้าหลินรูปหนึ่งนามว่าเสียนคู่ไต้ซือ ท่านได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือและรักษาบาดเจ็บให้แก่เฉียวฟงครับ หลังจากนั้นก็เริ่มถ่ายทอดวิทยายุทธให้ โดยกำชับกับเฉียวฟงว่า ห้ามเปิดเผยเรื่องนี้กับผู้ใด ทั้งเรื่องฝึกวิทยายุทธและเรื่องเป็นศิษย์ของท่าน ซึ่งความจริงแล้วเซียนคู่ไต้ซือได้รับฝากจากเจ้าอาวาสให้มาอบรมสั่งสอน เพื่อไม่ให้เฉียวฟงเตลิดหลงทาง พอเขาอายุได้ 16 ปี เฉียวฟงมีโอกาสได้พบกับอวมเกี่ยมธงประมุขพรรคกยาจก และได้รับเฉียวฟงไว้เป็นศิษย์ เนื่องจากเซียนขู่ไต้ซือ มิให้เปิดเผยว่า เคยเรียนวิชากับท่าน ชาวยุทธทั่วไปจึงเข้าใจเพียงว่าเฉียวฟงเป็นศิษย์ของอวมเกี่ยมธง ในระหว่างที่อยู่ในพรรคกยาจก เฉียวฟงประกอบคุณงามความดีตลอดมาครับ และหลายครั้งก็ได้รับวาสนาประจวบเหมาะ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะอวมเกี่ยมธงและเจ้าอาวาสวัดเส้าหลิน ต่างคอยให้การช่วยเหลืออยู่ลับๆ เนื่องจากต้องการชดเชยความผิดด้วยการผลักดันให้เฉียวฟง เป็นวีรบุรุษผู้ทรงคุณธรรม ต่อมาในวันที่ 7 เดือน 5 ปีที่ 6 รัชสมัยง้วนฮงฮ่องเต้แห่งใต้ซอง เฉียวฟงอายุได้ 22 ปี และเขาได้รับตำแหน่งประมุขพรรคกยาจกต่อจากอวมเกี่ยมทงครับ แต่ก่อนที่จะได้รับตำแหน่ง เฉียวฟงต้องผ่านการทดสอบ 3 หัวข้อ ประกอบความดีความชอบ 7 ประการ ในการชุมนุมบนภูเขาไทซัว เฉียวฟงได้โค่นศัตรูที่เข้มแข็ง 9 คน นำพาพรรคกยาจกรอดพ้นจากวิกฤตมาได้ หลายร้อยปีมานี้ ไม่เคยมีหัวหน้าพรรคกยาจกคนใดที่ต้องผ่านการทดสอบอย่างยากลำบากเช่นนี้ หลังจากได้รับตำแหน่ง เฉียวฟงก็ไม่ได้กลับมาที่วัดเส้าหลิน เพราะด้วยฐานะของเขา ซึ่งถ้ามาจะต้องมีพิธีรีตองมากมายครับ แต่ทุกปีเขาก็ใช้คนจัดส่งเสื้อผ้าอาหารมาให้บิดามารดา และอาจารย์อยู่เสมอ ในช่วงเวลา 8 ปีที่เขาเป็นประมุขพรรคกยาจก เฉียวฟงทุ่มเทอย่างสุดความสามารถ เขาแก้ไขและปรับปรุงพรรคกยาจก จนรุ่งเรืองเฟื่องฟู และมีชื่อเสียงเกรียงไกร เมื่อเขาอายุได้ 30 ก็บังเอิญได้พบกับตวนอี้ และสาบานเป็นพี่น้องกันครับ แต่หลังจากนั้นไม่นาน เฉียวฟงก็ได้ประสบเหตุการณ์ที่ป่าเฮง ถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิตของเขา และเป็นจุดเริ่มต้นเรื่องราวของเฉียวฟง ในแปดเทพอสูรมังกรฟ้าครับ โดยเนื้อเรื่องในส่วนของเฉียวฟงนั้น มีความกดดันและรันทดตลอดตั้งแต่ต้นจนจบ แม้ว่าจะถูกวางไว้เป็นตัวละครที่สมบูรณ์แบบเหมือนดังตะวันอันเจิดจ้า เพราะเขามีความแข็งแกร่งทั้งบุคลิกและนิสัยใจคอ อีกทั้งยังมีพลังฝีมือเหนือล้ำกว่าใคร จึงยากที่จะมีเรื่องราวมาสั่นคลอนได้ ซึ่งหากสถานการณ์บีบคั้นที่เกิดกับเฉียวฟง ไปเกิดกับคนที่อ่อนแอ เรื่องราวคงจะไม่น่าสนใจเท่าไหร่ และหากตัวละครที่เข้มแข็งแกร่งกล้า เจอกับขวากหนามธรรมดาทั่วไป ก็คงจะผ่านไปได้ไม่ยาก แต่เมื่อสถานการณ์อันบีบคั้น รันทด ไร้ทางออก เกิดขึ้นกับคนที่จิตใจเข้มแข็งมั่นคงที่สุดคนหนึ่ง มันจะเป็นเรื่องราวที่น่าติดตาม ว่าคนที่มีความแกร่งกร้าว องอาจสุดยอด จะตัดสินใจอย่างไร ต่อสถานการณ์ที่บีบคั้น ถาโถมเข้ามาไม่หยุดยั้งครับ เนื่องจากเฉียวฟงเป็นยอดฝีมือแห่งยุค เขาได้รับการขนานนามเคียงคู่กับมู่หยงฟู่ว่าเป็นเฉียวฟงเหนือมู่หยงใต้ แต่ในเรื่องก็ได้พิสูจน์แล้วว่า พลังฝีมือของเขานั้นเหนือล้ำกว่ามู่หยงฟู่พอสมควรครับ เฉียวฟงได้รับการถ่ายทอดวิชาฝีมือจากเซียนขู่ไต้ซือหลวงจีนวัดเส้าหลินตั้งแต่อายุ7 ขวบ ซึ่งภายหลังเขาก็ได้เป็นศิษย์ของอวมเกี่ยมธงประมุขพรรคกยาจก ได้รับการถ่ายทอดวิชาไม้เท้าตีสุนัข และ 18 ฝ่ามือพิชิตมังกร แต่วิชาที่เฉียวฟงใช้ได้อย่างช่ำชองคือ 18 ฝ่ามือพิชิตมังกรครับ วิชานี้เป็นแนวทางแก่งกร้าว เหมาะกับคนองอาจเปิดเผย ซึ่งตรงกับตัวเฉียวฟงพอดี ส่วนวิชาตัวเบาของเขานั้น มีต้นกำเนิดมาจากวัดเส้าหลิน และผ่านการแก้ไขจากอวมเกี่ยมธง เป็นแนวทางอันแก่งกร้าว พอก้าวออกยาวๆ ก็ไปได้ไกลวาเศษ เฉียวฟงมีภูมิปฏิภาณล้ำเลิศมาแต่กำเนิด ไม่ว่ากระบวนท่าใด พอศึกษาก็เรียนรู้ พอเรียนรู้ก็แตกฉาน เมื่อเผชิญกับศัตรูก็สามารถพลิกแพลงใช้ได้อย่างแยบคาย แม้ว่าในวิชาทั่วไป หากเฉียวฟงเป็นผู้ใช้ออก วิชานั้นก็จะเปล่งอานุภาพสูงล้ำมากครับ จุดเด่นที่สำคัญคือ ยิ่งสถานการณ์เลวร้ายเท่าไหร่ พลังซ่อนเร้นภายในกายของเขา ยิ่งปะทุออกมามากเท่านั้น เวลาเผชิญศึกสำคัญ เขามักจะดื่มสุรา เพราะยิ่งดื่มยิ่งเพิ่มกำลังวังชา ด้วยระดับความสามารถของเขาในชีวิต ยากที่จะพบผ่านผู้คนเปรียบติด นับแต่ออกท่องเที่ยวยุทธภพไม่เคยประสบกับความพ่ายแพ้มาก่อน จวบจนเฉียวฟงได้สละตำแหน่งประมุขพรรคกยาจก เนื่องจากเขาถูกเปิดโปงเรื่องชาติกำเนิดทำให้ไม่มีผู้สืบทอด วิชาฝ่ามือพิชิตมังกรที่สมบูรณ์ชุดนี้ กระบวนท่าที่สืบทอดจึงเหลือเพียงครึ่งหนึ่ง ต่อมาอั้งชิกกงในเรื่องมังกรหยก ก็ได้คิดค้นเพิ่มขึ้นให้ครบตามชื่อ รวมเป็น 18 ท่าดังเดิมครับ แต่ก็ไม่สามารถคงอานุภาพเทียบเท่ากับ 18 ฝ่ามือพิชิตมังกรของต้นฉบับเดิมได้ ซึ่งแม้ว่าในยุคหลังๆนั้นจะเสื่อมถอยลง แต่ก็ยังมีการพูดถึงอยู่ตลอด วิชาฝีมือนี้เป็นไปในทางกล้าแกร่ง ตรงไปตรงมา ผู้ที่เหมาะสมกับการฝึกจะต้องเป็นบุรุษและมีรูปร่างสูงใหญ่กำยำแข็งแรง จึงไม่เหมาะกับสตรีหรือคนทั่วไปครับ โดยในยุคของแปดเทพอสูรมังกรฟ้านั้น เป็นยุคที่มียอดวิชาสุดร้ายกาจและแสนพิสดารอยู่มากมาย จอมยุทธแต่ละคนล้วนมีฝีมือสูงส่งล้ำเลิศเป็นที่สุด แต่ถึงอย่างนั้นเฉียวฟงก็ยังคงใช้วิชา 18 ฝ่ามือพิชิตมังกรโลดแล่นอยู่ในยุทธจักรของยุคแปดเทพอสูรมังกรฟ้าได้อย่างองอาจไร้ผู้ต่อต้าน จนกล่าวกันว่าเฉียวฟงเป็นผู้ที่ใช้ 18 ฝ่ามือพิชิตมังกรได้เก่งกาจที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เคยมีมาครับ และนี่ก็คือบุรุษหนุ่มผู้สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น นามเฉียวฟงครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับความเก่งกาจของเฉียวฟง แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง แล้วในคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น อย่าลืมกดติดตาม DS Channel กันด้วยนะครับ